สวัสดีครับ ผมร้าน @bankthai นะครับ หรือ ไลน์ ไอ ดี @bankthai วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับธนบัตร หนึ่งร้อย บาทแบบ สิบสอง หรือธนบัตรที่เราเรียกกันก็คือ หนึ่งร้อย ช้างแดงนะครับ ว่ารุ่นนี้ราคาซื้อขายกันจริงๆอยู่ที่เท่าไหร่ในปัจจุบันนะครับ รุ่นนี้ผลิตออกใช้เมื่อ หก เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ นี่ก็ผ่านมาจะ ห้าสิบ ปีแล้วนะครับ จะผลิตเป็นแบบตัวเลข หก หลักนะครับ ด้านบนหมวดเห็นไหมครับ ตัว หนึ่ง เอ เจ็ดสองเก้าศูนย์ห้าเก้าแปด ที่เราเห็นนะครับ อันตัวเนี้ยจะมีแบบ หก หลักและแบบ เจ็ด หลัก ที่เราเห็นนี่จะเป็นแบบ เจ็ด หลักนะครับ แล้วก็ลายน้ำจะเป็นลายน้ำรัชกาลที่เก้า เห็นไหมครับ อยู่ด้านซ้ายนะครับ อันนี้ทางร้านเราส่องไฟให้ดูเลยนะครับ ว่าเนี่ยเป็นธนบัตรแท้มีลายน้ำ ส่วนด้านหลังนะครับ เป็น พระบรมราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ที่มีชัยเหนือพระอุปราชาครับ สมัยก่อน เราก็เลยเอามาใส่ไว้ในด้านหลังของ หนึ่งร้อย ช้างแดงนะครับ ที่เราเรียกกันติดปาก สภาพ ยู เอ็น ซี อย่างนี้นะครับ ก็คือไม่ผ่านการใช้งานนะครับ จะเราจะโชว์ให้ดูเลยว่าในแหนบเนี่ยเราแกะออกมาจากแหนบนะครับ มันจะเป็นธนบัตรใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ราคาที่ซื้อขายกันจริงๆนะครับ ถ้าตัวเลขไม่ใช่เลขสวยนะครับ ราคาซื้อขายกันจริงๆ ราคาประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทถึง สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ จะประมาณนี้ถ้าเราไม่ได้คำนึงถึงลายเซ็นหายากหรือว่าตัวเลขสวยต่างๆนะครับ แต่ถ้ารุ่นที่มีตัวเลขสวยตัวเลข ตัวเลขเรียงนะครับ แล้วก็ตัวเลขตองต่างๆที่เป็นเลขเดียวกันทั้งหมดนะครับ ราคาซื้อขายกันจริงๆนะครับ หลักหลายพันจนถึงหลายหมื่นบาทนะครับ อันนี้คือข้อเท็จจริงสำหรับนะครับนักสะสมรุ่นใหม่ที่อยากจะเริ่มสะสมนะครับ ก็เลขธรรมดานะครับ ก็สะสมได้นะครับ ราคาแบ่งปันจากร้าน @bankthai นะครับ สามารถสั่งซื้อตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ